แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 2,000 คำเป็นภาษาไทยเกี่ยวกับ เครื่องบินของ Mary และราคา พร้อมด้วยแนะนำช่อง bikeclub โดยไม่มีหัวข้อไม่มีข้อความตัวหนาและจัดเว้นวรรคตามที่คุณต้องการ พร้อมแล้วไปชมสคริปต์กันเลยครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง bikeclub ช่องที่นำเสนอข้อมูลยานพาหนะทุกรูปแบบ ทั้งรถจักรยานยนต์รถยนต์รถถังเครื่องบิน และเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆที่กำลังจะเปลี่ยนโลกของเราหากคุณชอบเรื่องราวของเครื่องยนต์ ความเร็วและการเดินทางอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องบินของ Mary ที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในวงการอากาศยานและการเดินทางทางอากาศ เพราะเครื่องบินของ Mary ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเท่านั้น แต่ยังมีการออกแบบที่ทันสมัยสะดวกสบายและราคาที่ถือว่าเข้าถึงได้เมื่อเทียบกับความสามารถที่ได้กลับมา Mary เป็นบริษัทเทคโนโลยีด้านอากาศยานที่เริ่มต้นจากการพัฒนาโดรนและอากาศยานไร้คนขับ จากนั้นได้พัฒนาเข้าสู่ตลาดเครื่องบินพลเรือนขนาดเล็กที่เน้นในเรื่องของความปลอดภัย การประหยัดพลังงานและความสามารถในการบินระยะไกลโดยใช้เทคโนโลยีไฟฟ้าเต็มรูปแบบหรือไฮบริด หนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมจาก Mary คือรุ่น M01 ซึ่งเป็นเครื่องบินขนาดเล็กแบบ 2 ที่นั่ง ออกแบบมาสำหรับนักบินสมัครเล่น หรือผู้ที่ต้องการมีเครื่องบินส่วนตัวในราคาที่ไม่แพง ตัวเครื่องบินมีน้ำหนักเบาใช้วัสดุคอมโพสิตที่ทนทานแต่มีน้ำหนักน้อย ทำให้สามารถขึ้นบินได้ง่ายและใช้ระยะรันเวย์สั้นมาก M01 มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบินได้ไกลถึง 1,200 กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง นอกจากนี้ยังมีระบบการควบคุมแบบดิจิทัลที่ช่วยให้นักบินควบคุมการบินได้ง่ายขึ้น แม้ไม่มีประสบการณ์มากก็สามารถเรียนรู้ได้ในเวลาไม่นาน ราคาของ M01 อยู่ที่ประมาณ 6.8 ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากเมื่อเทียบกับเครื่องบินส่วนตัวรุ่นอื่น ๆ ในตลาดที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกัน โดย Mary ยังมีบริการจัดการฝึกอบรมเบื้องต้นให้กับลูกค้าที่ซื้อเครื่องบินด้วย เพื่อให้ผู้ใช้สามารถบินได้ด้วยตนเองอย่างปลอดภัย นอกจากรุ่น M01 แล้ว Mary ยังมีรุ่น M02 ที่มีขนาดใหญ่กว่ารองรับผู้โดยสารได้ถึง 4 คนรุ่นนี้เหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกลหรือการใช้งานในธุรกิจขนาดเล็ก เช่นการรับส่งผู้โดยสารหรือขนส่งสินค้าขนาดเล็ก โดยมีความเร็วสูงสุดประมาณ 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และระยะทางในการบินอยู่ที่ประมาณ 1,800 กิโลเมตร M02 ยังมีเทคโนโลยีลดเสียงรบกวนขณะบิน ทำให้สามารถบินในเขตชุมชนหรือสนามบินขนาดเล็กได้ โดยไม่รบกวนผู้อยู่อาศัยมากนัก ระบบภายในห้องโดยสารก็มีความหรูหรา พร้อมจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลการบินแบบเรียลไทม์ ราคาของ M02 อยู่ที่ประมาณ 12.5 ล้านบาทไทย ซึ่งเมื่อเทียบกับความสามารถและเทคโนโลยีที่ได้รับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมาก โดยเฉพาะสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการเครื่องบินส่วนตัวสำหรับธุรกิจ Mary ยังมีแผนพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่ในอนาคตที่สามารถบินได้โดยไม่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลเลยแม้แต่นิดเดียว โดยจะใช้พลังงานไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์หรือแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จได้จากแหล่งพลังงานสะอาด เป็นแนวทางที่ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนสู่ชั้นบรรยากาศและรักษาสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ Mary ยังให้ความสำคัญกับระบบความปลอดภัยมากเป็นพิเศษ โดยทุกรุ่นที่ออกจำหน่ายจะต้องผ่านการทดสอบความปลอดภัยระดับสากล และมีการติดตั้งระบบสำรองเช่นระบบร่มชูชีพเครื่องบินระบบแจ้งเตือนการชนและระบบการบินอัตโนมัติกรณีฉุกเฉิน จุดเด่นอีกอย่างของเครื่องบิน Mary คือการบำรุงรักษาที่ไม่ยุ่งยาก มีศูนย์บริการกระจายอยู่ทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทยด้วยซึ่งทำให้ผู้ใช้งานสามารถเข้ารับบริการตรวจเช็คสภาพเครื่องบินได้ง่ายและรวดเร็ว ในแง่ขององค์การออกแบบ Mary ให้ความสำคัญกับการใช้พื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายเบาะนั่งสามารถปรับระดับได้ตามสรีระผู้โดยสาร อีกทั้งยังมีระบบปรับอากาศที่ควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ และช่องเก็บสัมภาระที่ออกแบบมาอย่างลงตัว สำหรับการควบคุม Mary ได้พัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับสมาร์ทโฟนที่สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องบินแบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบสถานะเครื่องยนต์ การวางแผนเส้นทางบินหรือการตั้งค่าระบบภายในเครื่องบิน ผู้ใช้สามารถควบคุมทุกอย่างได้จากแอปเดียว แม้ว่าเครื่องบินของ Mary จะยังไม่ได้เข้าสู่ตลาดเชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่ แต่ด้วยความสามารถและนวัตกรรมที่โดดเด่นก็ทำให้หลายประเทศเริ่มให้ความสนใจ โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งรวมถึงประเทศไทยที่กำลังเตรียมความพร้อมในด้านกฎหมายและโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับเครื่องบินขนาดเล็กเหล่านี้ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์ของ Mary หรือศูนย์บริการในประเทศไทยที่กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่และภูเก็ตซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ข้อมูลและจัดแสดงเครื่องบินรุ่นต่างๆให้ชมอย่างใกล้ชิด ในอนาคต Mary มีแผนจะเปิดตัวรุ่น M03 ซึ่งเป็นเครื่องบินไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่สามารถบินได้ใกล้กว่า 2,000 กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง และสามารถบินโดยไม่ปล่อยมลพิษเลย ซึ่งจะเป็นก้าวใหม่ของอุตสาหกรรมการบิน แน่นอนว่า Mary ไม่ได้มองแค่การขายเครื่องบินเท่านั้น แต่ยังวางเป้าหมายในการพัฒนาเครือข่ายการบินภายในประเทศเพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถเดินทางข้ามจังหวัดหรือภูมิภาคได้อย่างสะดวก รวดเร็วและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เครื่องบินของ Mary จึงไม่ใช่แค่พาหนะสำหรับการเดินทางเท่านั้น แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี วิสัยทัศน์ในการเปลี่ยนโลกและการเปิดโอกาสใหม่ให้กับการเดินทางทางอากาศ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของเครื่องบินจาก Mary และราคาที่คุณควรรู้หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง bikeclub ของเราไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการให้แปลหรือปรับแต่งเนื้อหานี้เพิ่มเติม บอกได้นะครับ